เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LFF Life for Fun นะครับผม วันนี้ก็มาในช่วงของ อวาตาร์ รีวิว ใน patch สี่จุดหนึ่งจุดหนึ่ง ของเกม HON Hero of New Earth นะครับผม มาใน Avatar Set Plushies and Misfits นะครับของ Deadwood นะครับผม ชื่อ Avatar ของตัวนี้ก็คือ Plushie Deadwood นะครับผม เปิดขายวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา สิบสองนาฬิกาถึง แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา สิบสองนาฬิกานะครับ ราคา เจ็ดร้อย จี ซี สามารถไปซื้อจับจองได้ก่อนวันที่ แปด มิถุนายนนะ ประวัติของตัวนี้นะครับผมเป็นต้องบอกก่อนว่าเซตนี้นะครับเป็นเซตตุ๊กตาทั้งหมดนะครับผมและตุ๊กตาจะมีทั้งหมดสองฝ่ายนะฮะมีฝ่ายดีกับฝ่ายร้ายหรือฝ่ายที่เย็บติดดีๆกับฝ่ายที่เย็บไม่ดีนะครับผมหรือเซตเฟอร์ฟ้าฟุ้งฟิงหรือเฟอร์เชสแอนด์ Misfits แล้วแต่จะเรียกนะฮะแต่เป็นตุ๊กตานะครับผมแล้วประวัติของตุ๊กตาฝ่ายดีของ Deadwood ตัวนี้นะครับก็คือต้องบอกก่อนว่ามันจะมีบ้านเด็กกำพร้าอยู่หลังนึง Deadwood ตัวนี้นะครับเขาจะไปอยู่บนใต้หลังคาของบ้านเด็กกำพร้าตรงนี้ครับบ้านเด็กกำพร้าตรงนี้ก็จะศูนย์รวมบ้านเด็กกำพร้าครับขาดพ่อแม่อะไรต่างๆนานานี่แหละครับ Deadwood ตัวนี้นะครับเป็นตุ๊กตาที่แสนดีนะครับคอยจะเสกตุ๊กตาให้คอยจะเสกดอกไม้ให้คอยดูแลต่างๆนานานะครับให้เด็กมีความสุขนะครับผมในขณะเดียวกันอีกตัวหนึ่งหรือฝ่ายร้ายนะครับผมคอยแต่จะทำลายคอยแต่จะสร้างความเดือดร้อนคอยแต่จะเพาะเห็ดเพาะเชื้อราใส่ตัว ตัวบ้านเด็กกำพร้าตรงนี้นะครับทำให้ Deadwood ฝ่ายดีตรงนี้นะครับคอยปกป้องเด็กกำพร้าจากตัวตนอีกทางหนึ่งของเขาก็คือฝ่ายร้ายนะครับอีกฝ่ายหนึ่งคอยทำลายอีกฝ่ายหนึ่งคอยปกป้องฝ่ายหนึ่งคอยให้ชีวิตอีกฝ่ายหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งคอยจะเอาชีวิตนะครับประวัติก็มีประมาณนี้เนาะก็เขาก็อยู่ภายใต้หลังคาของสถานเด็กกำพร้าแห่งนี้แหละครับแล้วก็คอยเลี้ยงคอย สนับสนุนคอยเอาสิ่งดีๆให้เด็กกำพร้ามีความสุขนะครับผมโอเคประวัติของเขาก็ประมาณนี้นะครับเราไปดูท่าเดินหรือว่า
My job to teach the little ones
ต่างๆ นานากันเลยนะครับ ผม ท่าเดินของ Deadwood ตัวนี้นะฮะเราไปดูกันเลย
valuable life skills.
ท่าเดินนะครับก็จะเป็นประมาณนี้
Down the verdant path.
โอเคผมจะ stack แป๊บนึงนะฮะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมนี่เลยเดินแบบ
Let's plant.
เดินแบบเหมือน
All of the snacks
Deadwood เดินนั่นแหละเอาแขน ส่วนมากคือมันหนักแขนครับ
right here in this garden.
Deadwood คือหนักแขนนะฮะถือว่าน่ารักนะเดินแบบย่องย่องไปโดดย่าอุ้ยย่า อุ้ยย่านะครับผมก็ประมาณนี้เนาะบนบนแขนบนหัวนี่มีกระรอกนะครับแล้วตัวก็เป็นไม้ไม้จากจากเสื้อผ้านี่แหละเป็นกระตุ๊กตานั่นแหละครับผมเย็บจากกระดุมโอเค แล้วก็ตอนหลับเป็นยังไง อ่าฮะตอนหลับก็เป็นอย่างนี้นะครับผมนี่เลยก็คือการนอนแองแมงนะครับหลับตุ๊กตากระรอกก็ยังหลับนะครับเราไปดู skill กันเลยครับผม skill หนึ่งนะฮะคือการปล่อยเอ่อเขาเรียกอะไรปล่อยต้นไม้ออกไปนะครับเราไปดูกันเลย
Skip through the garden.
อุ้มขึ้นมานะฮะแล้วก็มีตัวดึกดีดึกดีดึกดีขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราดูอีกทีนึงนะฮะ
Careful, don't water it too much.
โอเค นะครับผมก็เป็นประมาณนี้นะฮะก็เป็นตุ๊กตาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับโผล่ขึ้นมาเป็นตุ๊กตาเหมือน Baby Groot ใน Guardian of the Galaxy ครับนี่เลยขึ้นมานะครับก็ประมาณนี้เนาะ skill หนึ่งโอเคฮะเราไป skill ต่อไปกันเลย
Into the sunshine.
หรือ skill สองนะครับต่อไปก็เป็น skill สองกัน skill สองนะครับคือการหยิบต้นไม้เดี๋
Down the verdant path.
ยวผม spawn ต้นไม้ขึ้นมาก่อนอ่ะการหยิบต้นไม้นะฮะ
Chew on this.
บึ้มขึ้นมานะครับเป็นการถือลูกลูกที่กระรอกชอบกินนะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นการถือไอ้ที่กระรอกชอบกินเขาเรียก อะไรอ่ะ
What are we growing today?
เนี่ยถือที่ไอ้ไอ้ที่กระรอกชอบกินอ่ะเออประมาณนี้นะฮะโอเคแล้วเวลาโยนล่ะเป็นยังไงโยนนะครับ โอ้ยปาหัวเข้าไปประมาณ นี้นะครับผม skill สามคือการเดินผ่านต้นไม้นะฮะผมจะกดก่อน
Skip through the garden. Go green.
นี่แล้วตัวก็จะเปลี่ยนสีนะครับนี่ตัวกระพริบสีด้วยแล้วเดินผ่านต้นไม้นะฮะ
Skip through the garden.
บึมบึมบึมก็ประมาณนี้นะครับผมก็ถางต้นไม้ไปให้หมดนะครับแล้วก็
Go green.
ulti ล่ะเป็นยังไงนะครับ ulti อัดยอดหน้าเข้าไป
Lushy punch.
โอ้ แล้วก็มีไฟอยู่ที่มือนะครับเป็นเหมือนออร่าไฟขึ้นมานะครับนี่เราดูภาพช้ากันครับช้าๆแบบ slow slow เดินเข้าไปย่ำย่ำย่ำเข้าไป แล้วก็เตรียมตัว ฟาดเข้าหน้าตี ตั้มโอ้โหเป็นเหมือนกับเป็นเหมือนเศษไม้กระเด็นใส่หน้าเลยนะครับเนี่ยพุ่งเข้าไปต่อยแบบเป็นเศษไม้เลยอะกระเด็นแบบตามเข้าไปเลยเต็มข้อ เออโคตรเถื่อน
My job to teach the little ones
โอเคก็ประมาณนี้นะฮะ เราไปดู Attack พื้นฐานกัน ครับผม Attack พื้นฐานหรือการโจมตีปกตินะฮะการตีปกติก็เป็นแบบนี้นี่โอ้ทุบไปแล้วก็มีใบไม้กระเด็นขึ้นมาด้วยนะครับทุบทุบ
valuable life skills.
ทุบ ทุบ ทุบครับผมก็ประมาณนี้ฮะแล้วเวลาเก็บต้นไม้ล่ะแล้วตอนเก็บต้นไม้แล้วตีจะเป็นยังไงเราไปลองดู
I'm the scarecrow that keeps the misfits away.
ครับ
Skip through the garden.
อู้เอฟเฟกต์ตัวนี้ก็มีนะครับเนี่ยเป็นเอฟเฟกต์เอ๊ะ เป็นเอฟเฟกต์เหมือนเห็ด
Go green.
เอ๊ะมันสงสัยจะ bug skill แน่ๆเลยครับเพราะว่าเอฟเฟกต์ตรงนี้รู้สึกจะเป็นของตัว Misfits หรือตัวเอ่อเฟอร์ฟ้านะฮะสงสัย skill bug แน่ๆเลยครับตรงนี้ขอไม่รู้ว่าจริงไหมนะแต่ผมคิดว่า bug เพราะว่า skill ตรงนี้เป็นของตัวตัวฝ่ายร้ายนะครับเดี๋ยวรอดูรีวิวได้เลยโอเคครับตอนตีเป็นไงเราไปดูกัน นี่ครับผมก็ทุบธรรมดานะฮะดูตอนกระจายนะครับ ตอนกระจายเป็นไง กระจาย เอื้อ ตึง ตั้มนะครับผมก็เป็นประมาณนี้นะฮะ โอเค ทุบ
What are we growing today?
ทุบเข้าไปโอเคครับผมเราตอน smackdown กัน
Leave us alone!
ชี้หน้าไม่เอาไม่เอา
Leave us alone!
ไม่เอาไม่เอาแล้วมาทุบหน้านะครับผมดูครับว่าตอนฆ่าเราจะเป็นยังไง
Down the verdant path. Smackdown. Everyone needs a log.
โอเคก็พูดประมาณนี้นะ ครับผม
It's my job to teach the little ones
เอ่อ สำหรับ คะแนนตัวนี้นะผมให้ว่ามัน
valuable life skills.
มันมันค่อนข้างน่ารักแต่ว่ามันก็ไม่น่ารักจนเกินไปนะ
<laughs> What are we growing today?
ครับผมจะให้อยู่ประมาณ เอ่อคะแนนเนาะให้คะแนนประมาณ เจ็ดจุดแปด คะแนนแล้วกันนะครับผมไม่ไม่เชิงว่าน่ารักจนแบบจนเวอร์แต่ก็ถือว่าน่ารักครับให้ เจ็ดจุดแปด แล้วกันน่าจะสมเหตุสมผลนะครับเราไป ดูตอนตายกัน
It's my job to teach the little ones
เลย ตอนตายนะฮะ
valuable life skills.
เชื่อ เฮือ นะครับผมโอเคสงสัย skill จะ bug นะฮะสงสัย skill จะ bug จริงๆเพราะว่ารูปภาพมันเป็นของตัวอ่าเฟอร์ฟ้าหรือตัวร้ายนะฮะโอเครอติดตามประวัติตัวร้ายหรือว่ารีวิวตัวร้ายกันได้เลยนะครับในคลิปหน้าบ๊ายบายสิครับ thank you for watching ครับโชคดีครับผม